ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราจะมาต้มยำเห็ดโคนกันค่ะวันนี้นะคะ นี่ไม่ได้เห็ดโคนตุ้มๆมาเลยค่ะ น่ากินไหมคะคุณผู้ชม บ้านแม่เรียกเห็ดโคนหัวแดงนะอันเนี้ย ของบ้านคุณผู้ชมเรียกว่าอะไรคะ นี่ค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาต้มกันนะคะคุณผู้ชม เริ่มจากแม่ต้มน้ำนะคะพอเขาใกล้เดือดเนาะ แม่ก็จะใส่ ผักรากผักชีนะคะมะขามเปียกค่ะตะไคร้ใบมะกรูดนะ แล้วก็มะเขือเทศพริกทุบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักครู่นะ เดี๋ยวปิดไฟรอให้เขาเดือดสักครู่หนึ่งปิดฝา เดี๋ยวแม่ปรุง ใส่เกลือไปนิดนึงก่อนนะ ตอนเราต้มก็ปรุงก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะคะ ใส่เกลือใส่ ผงปรุงรสไปก่อน นี่ค่ะ ถ้าใส่ผงปรุงรสแล้วเมย์ก็จะไม่ได้ใส่คนอร์ ทุกก้อนนะเนาะทีนี้เดี๋ยวรอเขาเดือดนะคะนี่ค่ะพอเขาเดือดได้ที่ดีแล้วนะเมย์ก็จะใส่หมูลงไปค่ะจริงๆต้มแต่เห็ดอย่างเดียวก็อร่อยคุณผู้ชมแต่ว่า ลูกอยากกินหมูด้วยเนาะเราก็ใส่เลยค่ะไม่ผิดค่ะใส่หมูใส่ไก่ใส่กุ้งใส่ปลาแล้วแต่เรานะคะ นี่นะเห็ดโคนนะเมย์จะบอกว่าตอนล้างเนี่ย เรา เอาน้ำนี้แช่น้ำเกลือหน่อยเนาะ แล้วก็ล้างแช่ไว้สักพักหนึ่งค่ะแล้วก็ล้างออกเขาก็จะขาวสะอาดแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ยิ่งได้แบบนี้นะคะโอ้สวยไหมคะเมย์ซื้อเห็ดโคนอันนี้มานะโลละ200 บาทคุณผู้ชม คิดว่ามันถูกค่ะอร่อยถูกมากเลยก่อนหน้านี้ซื้อมากิโลละ500พอเจออันนี้200เลยจัดการเลยค่ะ เนี่ยค่ะมันน่ากินไหมคุณผู้ชมเนี่ยเนาะ แม่หยิบดอกตุมๆให้ดูนะ นี่เห็นไหมถ้าได้แบบนี้ทั้งหมดเนาะโอ้โห กรอบๆเลยค่ะกรุบๆจะต้มยำหรือจะยำเห็ดเนาะ โอเคหมูเราก็สุกสัก 80% แล้วเมย์จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดโคนนี่กว่าจะได้กินเนาะโอ้โหปีละครั้ง แล้วบ้านแม่เอ๋ก็ไม่ได้จะมีให้กินทุกปีนะคะคุณผู้ชม แล้วแต่จะฟุกว่า <laughs> มีใครเข้าไปหาแล้วก็เก็บมาขายเนาะ นี่ดูสิคะพอระดอกเขาบานนี่อร่อยอร่อย น่ากินมากตะมุตะมิเลย เดี๋ยวรอให้เขาสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันอีกทีมาเทสดูว่าที่เราใส่ไปเนี่ยอร่อยหรือยังเนาะ เดี๋ยวเมย์ปิดฝาอีกสักนิดนึงนะ ให้เขาเดือดพรุ่งเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เดือดพลุ่งพล่านดีเลยค่ะ โอเค เห็ดเราสุกหมูเราสุกแล้วเนาะ เรามาชิมรสกันนะ ก็มีเริ่มเค็มนัวๆเนาะ แต่รสยังไม่จัดจ้านนะ เบาไฟนิดนึงได้ค่ะ เติมน้ำปลา เราต้องชิมรสแล้วก่อนนะ เพราะเราเติมเกลือไปแล้วอะ พร้อมอีกขอเติมผงนัวนิดหน่อยเพื่อกระชับรสชาติ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ ไม่ผิดไม่กินก็ไม่ผิด คนกินก็ไม่ผิดค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ โอเค เดี๋ยวขอชิมอีกที มันก็จะได้เปรี้ยวจากมะเขือเทศจากน้ำมะขามแล้วนะคะ รสเลิศค่ะ จากนั้นใส่ผักให้ความหอมของเรา ใบกะเพราค่ะ เข้ากันมากๆเลยคุณผู้ชมเมนูนี้ มันจะเผ็ดร้อนได้รสต้มยำ นี่ค่ะคุณผู้ชม ต้มยำเห็ดโคนของแม่เอ๋ เปรี้ยวจากมะขามเปียกที่แม่เอ๋บอกเนาะ กับมะเขือเทศ ถ้าเกิดใครเปรี้ยวไม่พอก็สามารถเติมเปรี้ยวได้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาดอกหนุ่มๆ ดอกตูมๆเนาะ ไม่ใช่หนุ่มๆสิต้องบอกดอกเด็กๆ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ต้มยำเห็ดโคนของแม่เอ๋หน้าตาน่ากินไหมคะ ง่ายๆเลย ลองทำดูนะคะ เมนูนี้ถ้าไปซื้อกินรับรองแพงแน่ๆ แล้วไม่ได้เห็ดเยอะๆแบบนี้นะคะ ทำเองอร่อยสะใจ ต้องลองสักมื้อค่ะคุณผู้ชมในปีนี้เนาะ ถ้าใครไม่มีก็ซื้อตามร้านอาหารเนาะ ง่ายๆเลย เมย์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ